ใช้ ChatGPT ทำนายความฝัน วันนี้ค่ะ ฝันว่าได้เลี้ยงลูกแมว American Shorthair กับลูกหนูแฮมสเตอร์ค่ะ ทั้งสองตัวเป็นทั้งลูกแมวแล้วก็ลูกหนูและตัวเล็กมากๆ ก็เลยคิดว่า ChatGPT เนี่ยจะทำนายพยากรณ์ความฝันได้ถูกต้องแม่นยำแค่ไหนนะคะ แล้วก็พิมพ์ prompt ไปให้ ChatGPT นะคะ ฉันฝันว่าเลี้ยงลูกแมว American Shorthair และหนูแฮมสเตอร์สีขาว มีสีน้ำตาลแซมนิดนึง น่ารักทั้งแมวแล้วก็หนู ทั้งสองตัวชอบมาเล่นกับฉัน คุณช่วยอ่านและทำความเข้าใจเกี่ยวกับฝันของฉันในแหล่งที่น่าเชื่อถือ และวิเคราะห์พยากรณ์ความฝันให้ฉันหน่อยค่ะ เรามาดูกันว่า ChatGPT เนี่ยมันจะพยากรณ์ว่ายังไงนะคะ นางก็บอกว่าความฝันของคุณเกี่ยวกับลูกแมว American Shorthair กับหนูแฮมสเตอร์นะคะ เป็นความฝันที่มี symbolic นะคะ นางก็วิเคราะห์ความฝันแบบพยากรณ์ตามศาสตร์ไทยผสมจิตวิทยา อ๋อ เพราะว่าเราให้ ChatGPT เนี่ยไปศึกษาทำความเข้าใจ แล้วก็อ่านความเข้าใจก่อน แล้วก็มาวิเคราะห์ให้กับเรา ChatGPT ก็บอกว่าลูกแมวนะคะ เป็นตัวแทนของความอบอุ่น ความไร้เดียงสา และก็สิ่งดีๆที่เข้ามาค่ะ การฝันถึงแมวโดยเฉพาะลูกแมวมักเกี่ยวข้องกับความสุขเล็กน้อยๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิต ได้พักผ่อนได้รับข่าวดีหรือว่ามีคนเอ็นดูเมตตานะคะ หากเป็นแมว American Shorthair ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่เรียบร้อยและชอบอยู่ใกล้ชิดมนุษย์ อาจหมายถึงมีคนในชีวิตจริง ที่กำลังให้ความอบอุ่นแล้วก็ความสบายใจ หรือคุณกำลังได้สัมผัสความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ ส่วนหนูแฮมสเตอร์นะคะ สิ่งเล็กๆที่ต้องการการดูแล แฮมสเตอร์ในฝันโดยเฉพาะสีขาวแซมน้ำตาล แสดงถึงความรู้สึกอยากดูแลเอาใจใส่สิ่งที่เปราะบาง หรือโปรเจกต์โอกาสใหม่ๆที่กำลังเริ่มต้นใหม่นั่นเองค่ะ ตีความหมายในบริบทที่ทั้งสองตัวเนี่ยมาเล่นกับเรา บ่งบอกว่าคุณกำลังจะได้พบสิ่งที่น่ารักเป็นมิตรและมีพลังบวกในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของคนใหม่ๆ โอกาสทางงาน หรือความรู้สึกภายในที่ดีขึ้น หากคุณรู้สึกดีมากในฝัน ความฝันนี้อาจเป็นลางดีที่แสดงถึงพลังงานบวกที่กำลังเข้ามาหาคุณค่ะ วิเคราะห์จากจิตวิทยาความฝันค่ะ แนวฟรอยด์จุงด้วยนะอ้างอิงจากทฤษฎีนี้ แมวแล้วก็แฮมสเตอร์อาจเป็นอนิมาหรือ aspect ของจิตใจคุณที่ต้องการยอมรับความอ่อนโยนและความคืนดีกับด้านอ่อนโยนในตัวคุณเอง ความสัมพันธ์ระหว่างสัตว์สองตัวที่ต่างกัน แต่อยู่ร่วมกันอย่างสงบบ่งบอกถึงความสมดุลของความคิดที่ขัดแย้งในตัวคุณที่เริ่มปรับเข้าหากันได้เนี่ยถือว่า ค่อนข้างมีส่วนที่ตรงนะคะกับความฝันเพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนเพิ่งได้ศึกษาในเรื่องของพลังงานเรื่องจิตวิทยาพลังงานแล้วก็เหมือนมีเราต้องการที่จะพัฒนาตัวเองเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ symbolic ของแมวแล้วก็หนูเนี่ย มันสอดคล้องกับที่ ChatGPT ตีความค่อนข้างสอดคล้องนะแต่ว่าความเป็นจริงเนี่ยไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ว่าค่อนข้างที่จะใกล้เคียงความจริงเลยทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นมันอาจจะ เวลาเราใช้ ChatGPT ดูดวงหรือว่าให้ช่วยตีความหมายอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะเป็นตัวแปรหลักเลยก็คือการที่เราใส่พร้อม กับข้อมูลแหล่งที่น่าเชื่อถือหรือว่า Data ที่เราป้อนเข้าไปให้มันไปหาไป Deep Search หรือว่าไปหามาเพื่อที่จะวิเคราะห์เป็นการทำนายให้กับเราค่ะ โดยส่วนตัวแล้วถ้าให้ ChatGPT พยากรณ์ดวงชะตานะคะมันมีส่วน ที่ใช่แล้วก็ส่วนที่คลาดเคลื่อนเพราะฉะนั้นการทำนายดวงชะตาด้วย ChatGPT อาจจะไม่ได้ แม่นยำ 100% นะคะเพราะฉะนั้นมันอาจจะเกี่ยวข้องกับสถิติหรือว่า Data ข้อมูลที่ไปรวบรวมไปหาอ่านมาให้เราเนี่ยตีความด้วย ประสบการณ์แล้วก็การ adapt ความหมายนะคะสิ่งที่แตกต่างกันระหว่าง คนจริงๆ ทำนายพยากรณ์กับ ChatGPT ส่วนตัวคิดว่าคนเนี่ยมันมีความ รู้สึกมันมีความคิดวิเคราะห์ แบบมนุษย์ ซึ่งซับซ้อนและก็มีพลังงานในการที่เราจะ โอนถ่ายกันณขณะนั้นนะคะนี่คืออาจจะเป็นความแตกต่าง ใครสนใจก็สามารถไปลองหาข้อมูลแล้วก็ลอง search การพยากรณ์ดวงชะตากับ ChatGPT ได้นะคะลองเล่นกันดูค่ะ